มาเร็วๆเร็วๆทุกคน วางมือจากทุกสิ่งอย่างที่กำลังทำอยู่ มารวมกันตรงนี้เลย มีเรื่องเด็ด เรื่องแซบเรื่องที่มันสุดๆมาเมาส์เอ๊ะ มาเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ทริปนี้เปลี่ยนชีวิต ที เอส จากมะนิลาสู่กรุงเทพ พบเจอแต่เรื่องเหลือเชื่อ เรื่องมันมีอยู่ว่ามีสาวสวยนางหนึ่ง บินตรงมาจากมะนิลา ประเทศฟิลิปปินส์โน้นเลย มาพร้อมกับเพื่อนชาย แอบกระซิบว่าชื่อเลียมนะ กะว่า อืม จะมาเที่ยวกรุงเทพแบบชิลๆ สวยๆ เดินเล่นช้อปปิ้ง ถ่ายรูปเก๋ๆ แต่ใครจะไปคิดว่าทริปที่วาดฝันไว้ มันจะกลายร่างเป็นทริปสุดป่วน สุดอึ้ง สุดทึ่ง เจอแต่เรื่องที่ทำให้เธอต้องตาโต จนต้องอุทานออกมาดัง ๆ ว่า นี่คือสิ่งที่คนไทยทำกันเหรอ กิ๊กคัก อยากรู้แล้วสิว่า เธอไปเจออะไรมา มันจะเหลือเชื่อเบอร์ไหน ทำไมถึงกับต้องร้องว้างขนาดนี้ มา จะเล่าให้ฟังเดี๋ยวนี้เลย รับรองว่าสนุกจนต้องตบเข่าฉาด เอาล่ะ ทุกคน พร้อมยัง มารวมตัวกันตรงนี้เลย เรื่องมันเปิดมาที่สนามบินมะนิลาโน่นเลยจ้า มีสาวสวยนางหนึ่ง ซึ่งก็คือตัวเอกของเรานี่แหละกำลังเช็คอินอยู่กับเพื่อนชายของเธอ แอบส่องชื่อในตั๋วอ๋อ ชื่อเลียมนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนเพื่อนสนิทหรืออะไรยังไง อันนี้ต้องไปสืบกันเองกิ๊กกัก ทั้งคู่กำลังจะเหินฟ้ามาไทยแลนด์ ดินแดนสยามเมืองยิ้มของเรานี่เอง พวกเขาโชว์พาสปอร์ตฟิลิปปินส์ตั๋วเครื่องบินของสายการบินเซบูแปซิฟิกพร้อม แต่เดี๋ยวก่อน จะเดินทางไกล กองทัพต้องเดินด้วยท้องสิเนอะ จะบินทั้งทีต้องอิ่ม พวกเขาก็เลยแวะไปเติมพลังที่ร้านทาปากิงกันก่อน กินกันแบบจริงจังมาก อิ่มหนำสำราญแล้วก็ไปนั่งรอสวยๆ หล่อๆ ที่เกต หนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็ขึ้นเครื่องบิน บินมาตอนกลางคืนเลยนะ กะว่ามาถึงปุ๊บ ลุย พอเครื่อง landing ปุ๊บที่สนามบินสุวรรณภูมิ โอ้โห สนามบินบ้านเรามันใหญ่โตอลังการ สิ่งแรกที่นางเอกของเราทำคืออะไร รู้ไหม ไม่ใช่การหาซิมเน็ตนะ แต่คือการพุ่งตรงไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม สีเขียวๆเลยจ้า ตู้ K-Bank แหม่ เลือกถูกซะด้วย ต้องกดเงินบาทก่อนสิ เดี๋ยวไม่มีเงินช็อป ไม่มีเงินกิน ได้เงินสดมาปึกหนึ่งก็สบายใจ จากนั้นก็ลากกระเป๋าเดินทางกันตกแตกตกแตกไปขึ้นรถไฟแอร์พอร์ตเรลลิงเข้าเมืองแบบเก๋ๆ ไม่ต้องง้อแท็กซี่ให้วุ่นวาย พอเข้าเมืองมาได้ปุ๊บนะ ยังไม่ทันเข้าโรงแรมเลยนะ ใจมันเรียกร้อง ขอเดินสำรวจหน่อย พวกเขาไปเดินเล่นกันในย่านที่ดูคลาสสิกมากๆ ตึกเก่าๆ สวยๆ แอบเดาว่าแถวทรงวาดแน่ๆ ฮิตซะด้วย แต่อย่างที่รู้กัน อากาศเมืองไทยมันก็ร้อนอบอ้าวสิ เธอก็เลยจัดน้ำมะม่วงปั่นแก้วใหญ่ยักษ์มาดูดให้ชื่นใจ โอ้โห ดูจากสีหน้าตอนดูดคำแรก คงแบบสวรรค์มะม่วงไทยนี่มันสุดยอดไปเลย เดินดูดน้ำมะม่วงไป ชมวิวตึกรามบ้านช่องไป แต่เหมือนพลังยังเหลือ เดินเล่นแป๊บเดียวก็ว้าบไปโผล่กันที่ Platinum Fashion Mall ที่นี่มันคือสวรรค์ของนักช็อป แหล่งละลายทรัพย์ที่แท้ทรูของผู้หญิงเราแน่นอน ไม่รู้ว่าโดนไปกี่ชุด แต่ดูทรงแล้วกระเป๋าตังค์ที่เพิ่งกดเงินมาต้องสั่นแน่ๆ หลังจากช็อปจนหนำใจ หรือจนหมดแรง หรือเงินหมดก็ไม่รู้สินะ ก็ได้เวลาเข้าที่พักกันสักที พวกเขาเช็คอินกันที่โรงแรมแกรนด์อัลไพน์โยนกระเป๋าทุกอย่างลงเตียง พักแป๊บเดียว เท่านั้นแหละ สาวเจ้าของเราก็หายเข้าห้องน้ำไป แล้วก็แทนแทน แปลงร่างออกมาในชุดเดรสสีแดงเพลิง โอ้ย สวยสะปัด สวยแบบตะโกน พร้อมลุยราตรีนี้แล้ว เพื่อนชายที่ชื่อเลียมเห็นแล้วต้องมีตาค้างกันบ้างละ
จุดหมายแรกของค่ำคืน ไม่ใช่ร้านหมูกระทะนะ แต่คือเอเชียทีค เดอะริเวอร์ฟรอนต์ มาเดินชิงช้าสวรรค์เหรอ เปล่า พวกเขาจะไปล่องเรือดินเนอร์สุดหรูต่างหาก โอ้โห พอขึ้นเรือไปปุ๊บ แสงไฟระยิบระยับ บรรยากาศดีมาก ตาลุกวาวเลย ลายบุฟเฟ่คือจัดเต็มแบบไม่เกรงใจพุง กุ้ง หอย ปลาหมึก มาครบ ทั้งซูชิ ผัดไทย ข้าวผัด ของหวานคือแน่นแบบจุกๆ กินไปชมการแสดงไป มีรำไทยสวยอ่อนช้อย งดงามตามท้องเรื่อง แต่ แต่มันมีเรื่องพีค นักร้องบนเรือที่กำลังร้องเพลงสากลเพราะๆอยู่นั่นน่ะ สรุปเป็นคนฟิลิปปินส์เหมือนกันจ้า อ้าว โลกกลมอะไรเบอร์นี้ บินมาตั้งไกล มาเจอกันเองบนเรือซะงั้น <laughs> ระหว่างที่กินเพลินๆ เมาท์มอยกันไป เรือก็ล่องไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา วิวสองฝั่งคือสวยแบบลืมหายใจ ทั้งวัดอรุณที่เปิดไฟสว่างไสว วัดพระแก้วกับพระบรมมหาราชวังก็สง่างาม แล้วก็ไอคอนสยามที่อลังการงานสร้าง สวยจนต้องหยิบกล้องมาถ่ายรัวๆ โรแมนติกสุดๆ นึกว่าคืนนี้จะจบแบบหวานๆ โรแมนติกใช่ไหม ผิดถนัด พลังวัยรุ่นมันเหลือเฟือ ล่องเรือเสร็จ พวกเขาไปต่อกันที่ถนนข้าวสาร จากมูดหรูหราบนเรือ ตัดภาพมาที่ความตืด ความคึกคัก แสงสีเสียงกระหึ่ม คนเยอะมาก เดินเบียดกันไหล่ชนไหล่ นี่แหละของจริง พวกเขาก็เดินดูบรรยากาศ แผงขายของกินสตรีทฟู้ดเต็มไปหมด แมลงทอดก็มา สารพัดของแปลก แต่สายตาเธอดันไปสะดุดกับอะไรบางอย่างที่ทำเอาต้องหยุดกึก จระเข้ย่าง ใช่ อ่านไม่ผิด จระเข้เป็นๆ ที่ย่างแล้ว นอนเหยียดยาวอยู่บนเตา เธอก็ยืนมองแบบอึ้งๆ ตาโต ในใจคงคิดว่า นี่คือสิ่งที่คนไทยทำกันเหรอ เขากินกันจริงดิ เป็นประสบการณ์เปิดโลกที่แท้ตรู ผจญภัยมาทั้งวัน ขากลับจะธรรมดาได้ไง การผจญภัยในวันแรก ปิดท้ายด้วยการนั่งรถตุ๊กตุ๊กซิ่งรับลมกลางคืน โอ้โห พี่คนขับคือซิ่งสุด ผมเผ้าปลิวไสว โชเฟอร์ขับพาชมอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ที่เปิดไฟสว่างกลางถนนราชดำเนินด้วยนะ มันสุดๆไปเลย วันเดียวเที่ยวคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม แต่นี่แค่วันแรกนะ เรื่องราวยังไม่จบ วันต่อมาเธอกลับไปที่วัดอรุณอีกครั้ง ที่เดียวกับที่เห็นตอนกลางคืนบนเรือนั่นแหละ แต่คราวนี้มาตอนกลางวัน และมาในลุคที่จึ้ง ที่ปัง ที่สุด เธอไม่ได้มาในชุดเดรสแดงแล้ว แต่เธอแปลงโฉมเป็นสาวไทย สวมชุดไทยประยุกต์สีชมพูหวางแหวว เครื่องประดับเอ่ยสไบเอ่ยจัดเต็ม โอ้ย สวย น่ารักมาก สวยจนคนแถวนั้นต้องเหลียวมอง เธอก็ยิ้มแฉ่ง โพสท่าถ่ายรูปกับพระปรางแบบฉ่ำๆ หมุนซ้าย หมุนขวา เหมือนหลุดออกมาจากในละครพีเรียดเลย ยัง ยังไม่หมดแค่นั้น ทริปนี้ต้องไปให้สุด เธอยังไปเที่ยวที่เมืองโบราณด้วย ที่นี่มันเหมือนยกประเทศไทยมาย่อส่วน อลังการมาก รอบนี้เธอมาในชุดเดรสเกาะอกสีเบจสวยๆ ดูเป็นคุณหนูท่านหนึ่ง เดินชมสถาปัตยกรรมศาลาพระอรหันต์สีทองอร่ามที่อยู่กลางน้ำ สวยมาก มีจังหวะที่เธอโพสท่าหมุนตัวสวยๆบนสะพาน ดูเรียบร้อย ดูอ่อนหวาน แต่แล้วความซนก็บังเกิด เธอแอบทำเป็นยกกระโปรงขึ้นนิดนึง แบบขำๆนะ พร้อมกับบอกว่า เป็นคนเรียบร้อยตลอดทั้งวันไม่ได้หรอก เอ้าซนเหมือนกันนะเรา <laughs> และประสบการณ์ที่ห้ามพลาดเลย ถ้าไม่ทำเหมือนมาไม่ถึงเมืองไทย คือการนั่งรถตุกๆ ตอนกลางวัน ถ้ารอบกลางคืนว่ามันแล้วนะ รอบกลางวันคือตื่นเต้นคูณสิบ เพราะรถมันเยอะ พี่คนขับคือซิ่งไม่ยั้ง ปาดซ้าย ปาดขวา ลมตีหน้าแบบสะใจ ทั้งเธอ ทั้งเลี่ยม ต้องจับที่จับกันไว้แน่น ๆ เลย กรี๊ดกราดกันสนุกสนานปนหวาดเสียว นี่แหละ รสชาติของกรุงเทพ เนี่ย ทั้งหมดนี่แหละ คือการผจญภัยในทริปเมืองไทยของพวกเขา มีทั้งหรูหรา ทั้งลุย ทั้งช็อกวัฒนธรรม จระเข้ย่าง ทั้งสวยงามแบบไทยๆ ครบรสจริงๆ ไม่แปลกใจเลย ว่าทำไมถึงต้องอุทานว่า
นี่คือสิ่งที่คนไทยทำกันเหรอ มันช่างเหลือเชื่อจริง ๆ